ที่ขาดตลาดอยู่นี่นี่เอง
ไปค่ะ อันนี้เอาไปต้ม แต่อันนี้เอาไปปรุง
โลเลยครับเนี่ย
80 บาทค่ะ
บ่รวมค่าส่งนะครับ
จ้ะ บ่รวมค่าส่ง
ครับ นี่เขาสั่ง 2 กิโลเนาะครับ ขิง ขิงป่าเนาะ
ค่ะ ขิงป่า โล 50 บาทค่ะ
ไม่เห็น
เวลาอาจารย์ก็ดีอยู่อ่ะ
ธรรมชาติ ขายที่นี่ประจำนะครับ
จ้ะ ขายประจำ
ใครมาก็สั่งซื้อทางโทรศัพท์ ทางเว็บนี่ก็มีเนาะครับ
เบอร์แม่ก็ 098 เนอะ เออ ผู้ใหญ่น้ำมันที่อยู่ที่แบบนี้สัญญาณก็ติดต่อแม่ก็ได้ ย้ำบอก